ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่แปดร้อยยี่สิบเก้า มหาชั้นฟ้าทั้งสี่พยายามทะลวงผ่านแสงสีทอง จนเกิดเป็นเสียงดังขึ้น ตอนนี้เวลาเป็นสิ่งสำคัญจักรพรรดิเทพไม่ยอมเสียเวลามากเกินไป หากเขาไม่สามารถฝืนบังคับให้ดูดซับพลังอำนาจของบรรพชนเทพได้ก่อนที่มหาชั้นฟ้าทั้งสี่จะทะลวงออกมาได้ทุกอย่างที่ทำไปก็จะสูญเปล่า เขาไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น ตอนนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเขากำลังสำเร็จและไม่ยอมให้เกิดเรื่องผิดพลาดขึ้น แม้แต่ราชครูก็ไม่สามารถมองแผนของข้าออกจิวตี้เข้ามาได้ก็เพราะอยู่ใกล้เมืองหลวงแต่ต้าวเฟยและหวู่เฟิงกลับมาได้เร็วมากจักรพรรดิเทพกัดฟันชี้ไปยังศีรษะด้านล่าง วินาทีที่ดัชนีสัมผัสกับศีรษะนั้นมันจึงพังทลาย ด้วยโลหิตและร่างเนื้อในฐานะลูกหลานของบรรพชนเทพ จนเปิดกฎแห่งแผ่นดินเซียนดาราเพื่อปลดปล่อยผนึกชั่วนิรันดร์แห่งเผ่าต้าหวังบรรพชนเทพถึงกับคำรามดัชนีที่เหลืออยู่ของเขาพังทลาย ซึ่งไม่ใช่แค่นิ้วมือแม้แต่ฝ่ามือก็แตกสลายไปด้วย การแตกสลายดำเนินต่อไปจนกระทั่งจักรพรรดิเทพกล่าวจบแขนขวาของเขาได้หายไปครึ่งท่อน โลหิตสีทองจำนวนมากกระจายจนก่อเกิดเป็นอัคระรูน อัคระรูนเหล่านี้เผาไหม้กลายเป็นผุยผง วินาทีที่อัคระรูนโดนเผาราชครูที่กำลังครอบครองร่างวังหลินก็เกิดอาการสั่น ผนึกที่ได้จองจำเผ่าต้าหวังเอาไว้มานานหลายชั่วอายุคนได้หายไปเมื่อผนึกถูกปลดปล่อยราชครูอดกั้นน้ำตาแห่งความตื่นเต้นเอาไว้ไม่อยู่ นี่คือเป้าหมายในชีวิตของเขาเขาใช้ทุกอย่างเพื่อปลดปล่อยผนึกนี้ เพื่อที่เผ่าพันธุ์ของเขาจะได้หนีรอดจากการถูกกำหนดโชคชะตาตั้งแต่กำเนิด วินาทีที่ผนึกถูกปลดปล่อย พลังจากจักรพรรดิเทพจึงพุ่งเข้าสู่ร่างกายวังหลินและลบล้างตัวตนของราชครูออกอย่างง่ายดายนี่ก็คือไพ่ตายของจักรพรรดิเทพเขาไม่ยอมปล่อยให้ราชครูมีชีวิตอยู่ต่อไป หลังจากคลายผนึกดังนั้นในจังหวะที่ปลดปล่อยผนึกจึงเป็นตอนที่ราชครูต้องตายทว่าขณะราชครูกำลังตายความทรงจำส่วนหนึ่งที่ถูกปิดผนึกเอาไว้มานานก็ตื่นขึ้น เขาจำได้เลือนลางว่าเผ่าพันธุ์ต้าหวังหลังจากสืบเชื้อสายมาหลายปีก็แทบจะสูญพันธุ์กันหมด เขาจำได้ว่าตั้งแต่เขาเกิดมีคนในเผ่ารวมถึงเขาอยู่เพียงแค่สามคนเท่านั้นเขาไม่รู้ว่าใครคือพ่อแม่และไม่มีใครบอกเขาเขารู้แต่เพียงว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าพันธุ์ต้าหวัง นอกจากเขาแล้ว ก็ได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งและทารกหญิงอีกคน แม่และน้องสาวทั้งสองคือญาติพี่น้องเขาจำได้ว่าหญิงสาวผู้นั้นคือราชครูรุ่นก่อนและตัวเขาเองก็ไม่ใช่ราชครูราชครูตัวจริงคือทารกหญิงเขาไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของทารกหญิงและไม่นานนักนางก็ได้หายตัวไป ตัวเขาถูกหญิงสาวรับเอาไว้ส่งต่อวิชาของราชครูให้ ตัวเขาค่อยๆโตขึ้นและความทรงจำก็ถูกปิดผนึก เขายังคิดว่าตัวเองคือราชครูเมื่อเติบโตขึ้นหญิงสาวก็ได้ตายจากไป จากนั้นเขากลายเป็นหนุ่มภายในความทรงจำมีสมาชิกเผ่าหลายคนกำลังหลับไหลภารกิจของเขาคือการปลดปล่อยโชคชะตาของคนในเผ่าที่กำลังหลับไหลอยู่ทั้งหมดเขายังเชื่อว่ามีสมาชิกเผ่าอีกหลายคนที่ยังอยู่ แต่ตอนที่ความทรงจำเดิมได้ตื่นขึ้นเขาจำได้ว่านอกจากทารกหญิงที่หายตัวไป เหลือตัวเขาเพียงคนเดียวในเผ่าเท่านั้นมีหน้าเหล่าจักรพรรดิเทพถึงกล้าปลดปล่อยผนึกเพราะจักรพรรดิเทพรู้ว่าข้าเหลือเพียงคนเดียวในเผ่าต้าหวังตราบใดที่ข้าตายแม้จะปลดปล่อยผนึกแล้วก็ไม่เป็นอะไร เช่นนั้นแล้วข้าก็ไม่ใช่ราชครู ข้าเป็นคนของเผ่าต้าหวังข้าตอนนี้ผนึกได้ปลดปล่อยแล้วทารกหญิงที่หายตัวไปน่าจะเป็นราชครูตัวจริง นางอยู่ที่ไหนนางเป็นใครกันแน่เขาคิดว่าตัวเองคือราชครูตลอดเวลายอมใช้ทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ตอนนี้เขาล้มเหลวความทรงจำถูกปลดปล่อยและความคิดค่อยๆหายไป แม้แต่ตอนที่เขาตายเขายังไม่รู้ว่าใครคือราชครูตัวจริง แต่ถึงแม้จะตายเขาก็ไม่กล่าวโทษเขาเข้าใจดีว่านี่คือภารกิจของเขาเพื่อปกป้องราชครูตัวจริงปลดปล่อยผนึกของเผ่าพันธุ์นี่คือภารกิจที่เขาถูกลิขิตไว้ตั้งแต่เกิดขณะที่เขาตายหลังจากจักรพรรดิเทพได้กวาดผ่านร่างของวังหลินจากนั้นก็มั่นใจว่าไม่มีวิญญาณผันผวนอันใดเหลืออยู่ มันได้ตรวจดูอีกครั้งและจากไป จนกระทั่งจักรพรรดิเทพไม่ได้สังเกตเห็นลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าในร่างกายวังหลินหรือกระทั่งวิญญาณวังหลินในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าหลังจากปลดปล่อยผนึกของเผ่าพันธุ์ต้าหวังไปแล้วจักรพรรดิเทพจึงเกิดอาการตื่นเต้นเขายังคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม เขายังมีความมั่นใจและรีบดูดซับพลังอำนาจของศีรษะบรรพชนเทพสายใยสีทองโผล่ออกมาจากรูขุมขนบนศีรษะบรรพชนเทพเข้าสู่ร่างจักรพรรดิเทพทำให้ระดับบ่มเพาะจักรพรรดิเทพเพิ่มพูนขึ้น จักรพรรดิเทพเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแต่เขาไม่ได้เห็นว่าห่างออกไปไกลตอนที่ปลดปล่อยผนึกของเผ่าต้าหวังคู่สูงส่งชั้นฟ้าหายจื้อกำลังตัวสั่นอย่างรุนแรงหายจื้อมีสายตาสับสนและดิ้นรนความทรงจำหนึ่งกำลังตื่นขึ้นมา พอผนึกของเผ่าพันธุ์ต้าหวังหายไป ต้นกำเนิดพลังจึงตื่นขึ้น พลังนี้มาจากเผ่าพันธุ์ต้าหวัง มันเป็นของราชครูตัวจริงแห่งเผ่าพันธุ์เทพ สายตาค่อยๆเปล่งประกาย นางยกแขนขึ้นชี้ไปยังศีรษะบรรพชนเทพ ทุกสิ่งทุกอย่างดำรงอยู่เพราะมันสามารถสูญเสียไปได้ นี่คือความตาย สรรพสิ่งทั้งหลายที่ตายไปเพราะความคิดของผู้มีชีวิตกลับเป็นความว่างเปล่า นี่คือเต๋า เผ่าพันธุ์ต้าหวังสามารถใช้ความคิดของผู้มีชีวิต ใช้ตัวตนของความตาย ใช้การไล่ตามความหวัง ใช้พลังของชีวิตและความตายมาสร้างเพลิงนรการ ด้วยสิ่งนี้เราจึงเปลี่ยนเต๋ากลายเป็นความตาย เพื่อปลดปล่อยสิ่งที่มีตัวตนดำเนินต่อไป และปล่อยให้ความตายกลับเป็นความว่างเปล่า หายจื้อชี้ไปยังศีรษะ แสงสีทองก็หดตัวลง เมื่อแสงสีทองหายไป ศีรษะบรรพชนเทพ จึงเผยออกมา ศีรษะของบรรพชนเทพสูญเสียแสงสีทองและค่อยๆหลับตา มันเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตายอีกครั้ง สูญเสียพลังแห่งการเหาะเหิน จึงร่วงลงสู่พื้นดิน นี่ก็คือการขัดขวางการดูดซับกลิ่นอายของจักรพรรดิเทพ ตอนนี้ต้นกำเนิดกลิ่นอายได้หายไป แสงสีทองที่กระจัดกระจายจากร่างจักรพรรดิเทพได้กลับเข้าสู่ศีรษะของบรรพชนเทพ การเปลี่ยนแปลงฉับพลันนี้ทำให้จักรพรรดิเทพตกตะลึง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความไม่อยากเชื่อ และมองขึ้นไป เขาเห็นว่าเป็นผู้สูงส่งชั้นฟ้าหายจื้อ นี่นี่เป็นไปไม่ได้ ราชครูตายไปแล้ว เจ้าไม่ใช่เผ่าพันธุ์ต้าหวัง เจ้ามีพลังของราชครูได้อย่างไร เขาไม่กล้าเชื่อว่าตัวเองกำลังเห็นอะไรอยู่ เขาไม่กล้าเชื่อและไม่กล้ายอมรับ เจ้าไม่ใช่คนของเผ่าพันธุ์ต้าหวังแน่นอน ด้วยผนึกของบรรพชนเทพ เผ่าพันธุ์ต้าหวังไม่สามารถออกไปจากวังหลวงได้ เจ้าไม่ตาย เจ้าเป็นใครกัน จักรพรรดิเทพหน้าซีด เขาคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง และไม่มีใครรู้แผนการของตัวเอง จึงเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามแผน มีเพียงเต้ายี่และหวู่เฟิงที่ปรากฏขึ้นฉับพลัน ทำให้แผนการก็เปลี่ยนไป แต่ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม เพียงแต่ตอนที่เขากำลังดูดซับพลังจากศีรษะบรรพชนเทพได้สำเร็จ เพื่อจะได้กลายเป็นบรรพชนเทพคนที่สอง เขากลับพบว่าทุกสิ่งไม่ได้เป็นไปตามที่คิด เขาตกอยู่ในแผนการของคนอื่น ข้าคือราชครู หายจื้อพูดขึ้น ความทรงจำของนางตื่นขึ้น พร้อมกับความทรงจำของมารดา และมรดกที่ตกทอดมาจากราชครูรุ่นก่อนทั้งหมด คนที่ตายผู้นั้น นอกจากข้าแล้ว เขาเป็นคนสุดท้ายของเผ่าพันธุ์บนแผ่นดินเซียนดารา บัดซบนี่มันอะไรกันเป็นไปไม่ได้หากเจ้าคือราชครูตัวจริงเจ้าออกไปจากเมืองหลวงได้ยังไงจิวตี้บอกข้ามาเขาคือมหาชั้นฟ้าและแม้ว่ากำลังจะบ้าคลั่งแต่ก็ยังฝืนตัวเองให้สงบอารมณ์ได้ แผนการนี้ถูกสร้างขึ้นจากอัจฉริยะของเผ่าพันธุ์เขาทำสิ่งที่เหมือนแยกตัวออกจากเผ่าพันธุ์ตัวเองโดยไม่มีความลังเลเขาพยายามหลายวิธีทางจนกระทั่งออกจากที่นี่ได้สำเร็จสร้างสำนักมหาวิญญาณขึ้นมา แม้เขาจะตายไปแล้ว ก็ได้ส่งต่อแผนการมาได้อย่างสมบูรณ์ เขายังค้นพบกุญแจสำคัญของแผนการนี้คือคนที่มีชื่อว่าวังหลินเซียนจากโลกธรรมมีเพียงร่างกายเขาที่เหมาะสมต่อการครอบงำของเผ่าพันธุ์ข้า เพื่อให้แผนการนี้ออกมาอย่างสมบูรณ์ ส่วนคำถามที่ว่าทำไมข้าถึงสามารถออกไปนอกเมืองหลวงได้ นั่นเพราะวิญญาณข้าเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าต้าหวังแต่ร่างกายข้าเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินเซียนดารา จิวตี้เอ่ยว่าจักรพรรดิเทพนางคือลูกสาวข้า เหตุผลที่ข้าสามารถมีอายุขัยได้นานขนาดนี้และยังกลายเป็นมหาชั้นฟ้าก็เพราะความช่วยเหลือจากเผ่าพันธุ์ต้าหวัง เผ่าพันธุ์ต้าหวังเตรียมการเรื่องนี้มานาน กระทั่งทำนายการปรากฏตัวของหวังหลินเอาไว้ จากนั้นแผนการก็เริ่มขึ้น จักรพรรดิที่ได้ยินถึงกับตกใจหวังหลินได้ยินเสียงจากในศีรษะบรรพชนเทพขณะทุกคนกำลังให้ความสนใจจิวตี้และหายจื้อ วิญญาณหวังหลินจึงผุดออกจากลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าควบคุมร่างกาย ความจริงเป็นแบบนี้นี่เองจิวตี้มองจักรพรรดิเทพและอธิบายต้นกำเนิดของเรื่องทั้งหมดแผนการนี้คิดโดยอัจฉริยะของเผ่าพันธุ์ต้าหวังและมีการเคลื่อนไหวมานานหลายรุ่นเขาเสนอเงื่อนไขคือช่วยข้าให้กลายเป็นมหาชั้นฟ้า ตอนที่จักรพรรดิเทพคนก่อนตายและก่อนเจ้าจะได้ครองบัลลังก์ราชครูคนก่อนได้พบกับข้าตามแผนแล้วเราจะได้แต่งงานกันและให้กำเนิดทารกหญิงขึ้นมา ทารกหญิงคนนี้ควรจะมีร่างกายจากแผ่นดินเซียนดาราแต่วิญญาณเป็นของเผ่าพันธุ์ต้าหวังเดิมทีเรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นได้ด้วยผนึกของบรรพชนเทพเพราะว่าพลังจากผนึกมีมากมายมหาศาลเกินไป แต่ตอนนั้นบรรพชนเทพได้ตายมาหลายปีและผนึกก็อ่อนแอลง อัจฉริยะของเผ่าพันธุ์ต้าหวังเข้ามาพร้อมกับแผนการนี้และเพื่อทำให้สำเร็จจึงต้องใช้ทั้งเผ่าพันธุ์สังเวยวิญญาณตัวเองเข้าต่อสู้กับพลังของผนึกนับตั้งแต่นั้นจำนวนของคนเผ่าพันธุ์ต้าหวังก็ลดลงจนกระทั่งในรุ่นนี้เหลือเพียงแค่สองคนสมาชิกเผ่าต้าหวังที่ตายได้ใช้วิธีพิเศษของตัวเองเพื่อเก็บวิญญาณเข้าไปในร่างหายจื้อและปกป้องวิญญาณของนาง ที่นางสามารถออกไปจากเมืองหลวงโดยไม่ตายได้เป็นเพราะส่วนหนึ่งคือร่างของนางและส่วนหนึ่งมีวิญญาณของสมาชิกเผ่าต้าหวังทั้งหมดคอยปกป้อง ทั้งเผ่าต้าหวังใช้เวลานานหลายปีบนร่างหายจื้อและนางก็เป็นคนเดียวที่สามารถทำให้แผนสำเร็จได้ จิวตี้นั้นมองจักรพรรดิเพราะนางคือลูกสาวเจ้าเจ้าจึงสามารถช่วยนางโดยไม่ต้องยั้งมือเจ้ากระทั่งได้กลายเป็นผู้เลี้ยงดูเผ่าต้าหวังและได้รับเพลิงนรการเฉพาะของบรรพชนเทพเผ่าต้าหวังยอมสูญเสียขนาดนี้เพื่อปลดปล่อยผนึกนอกจากข่ายจือแล้วคนสุดท้ายของเผ่าต้าหวังคือราชครูที่เพิ่งตายไป ความจริงเจ้า ไม่ต้องปลดปล่อยผนึกเผ่าต้าหวังก็ได้ แต่บรรพชนเผ่าต้าหวังได้ทำนายการกระทำเจ้าไปแล้วเขารู้ว่าเจ้าปรารถนามรดกของบรรพชนเทพและเมื่อเผชิญหน้ากับแรงกดดันของมหาชั้นฟ้าสี่คนเจ้าคงไม่ยอมแพ้แต่เลือกจะสู้ กุญแจสำคัญของแผนการคือพลังผนึกเผ่าพันธุ์ต้าหวังที่อยู่ในศีรษะของบรรพชนเทพ คนที่สามารถสืบทอดได้ต้องดูดซับอยู่ในศีรษะบรรพชนเทพ วังหลินคือตัวแปรสำคัญ จักรพรรดิเทพคิดเขามองจิวตี้และหายจื้อก่อนจะเอ่ยว่า หากข้าไม่ดื้อดึงที่จะปลดปล่อยผนึกแต่คืนศีรษะบรรพชนเทพไปล้มเลิกการสืบทอดแผนการเจ้าก็คงสูญเปล่าใช่หรือไม่ข้าก็ยังคงชนะเหมือนเดิมคนที่พูดขึ้นไม่ใช่จิวตี้แต่เป็นหายจื้อ ตอนนี้หายจื้อแตกต่างจากเมื่อก่อนนางเปล่งกลิ่นอายลึกลับมองจักรพรรดิเทพ หากเจ้าไม่ยอมล้มเลิกการสืบทอดพลังของบรรพชนเทพ เมื่อนั้นเผ่าพันธุ์ต้าหวังจะเริ่มแผนที่เตรียมการเอาไว้ วิญญาณที่จองจำทุกดวงทั่วทั้งเจ็ดสิบสองแคว้นล้วนเชื่อฟังเผ่าพันธุ์ข้าอารามวิญญาณทุกแห่งพร้อมตื่นจากผนึกและสั่นคลอนศีรษะบรรพชนเทพถึงตอนนั้นมีเพียงแค่บรรพชนเทพเท่านั้นที่สามารถผนึกมันได้เจ้าอยากสืบทอดพลังของบรรพชนเทพแต่ทั้งเผ่าเทพคงต้องตกอยู่ในความกลาหล เมื่อเจ้าพยายามสืบทอดพลังของบรรพชนเทพเจ้าคงต้องปลดปล่อยผนึกของเผ่าพันธุ์ข้าเหมือนกับอารามแมงป่องเขียว หายจื้อพยักหน้า ต้าวยี่วูเฟิง ข้าคิดว่าเจ้าสองคนรู้เรื่องนี้ด้วยใช่หรือไม่ ต้าวยี่พยักหน้ามหาชั้นฟ้าจิวตี้มาหาข้าและบอกข้าเรื่องแผนการของเผ่าต้าหวัง แต่ข้าไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับวังหลินข้าเพิ่งมารู้ว่าวังหลินคือส่วนสำคัญของแผนการนี้เท่านั้นวูเฟิงก็คิดและพยักหน้าจักรพรรดิเทพเริ่มหัวเราะทันทีเสียงหัวเราะเต็มด้วยความขมขื่นเขามองมหาชั้นฟ้าสวงจือแล้วเจ้าล่ะสวงจือเจ้ารู้แผนการนี้ด้วยหรือไม่ มหาชั้นฟ้าสวงจือคิดอย่างสงบนางไม่มองจักรพรรดิเทพข้าไม่รู้และไม่ต้องการรู้ ข้ามาเพื่อพาหวังหลินกลับไปเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าหรือจิวตี้ใครที่กล้าหยุดข้าคือศัตรูของข้าจักรพรรดิเทพก็เอ่ยว่าวังหลินวังหลิน ในเมื่อราชครูสามารถครอบครองร่างเขาได้สำเร็จเช่นนั้นเขาก็ตายไปแล้วข้าเชื่อว่าที่พวกเจ้าสังเกตได้ว่าเป็นเขาคือตอนที่เขาอยู่ในโรคธรรมจิวตี้ก็ส่ายหน้าบรรพชนของเผ่าต้าหวังทำนายช่วงเวลาคร่าวๆได้เท่านั้น ว่าจะมีคนออกมาจากโลกถ้ำเขาไม่สามารถทำนายได้ว่าคนผู้นั้นเป็นใครหรือถ้ำแห่งไหนเราทำได้แค่รอเท่านั้น อัจฉริยะของเผ่าต้าหวังได้สร้างสำนักมหาวิญญาณขึ้นมา บนแคว้นกระทิงสวรรค์ เพราะมันถูกทำนายว่าวังหลินจะปรากฏตัวขึ้นที่นั่น มันคือขั้นแรกของแผนในการสร้างความสัมพันธ์กับวังหลิน จักรพรรดิเทพเอ่ยว่า แต่ข้าสงสัยว่าบรรพชนสำนักมหาวิญญาณรู้ได้อย่างไรว่าวังหลินจะตายในวังต้องห้ามเพื่อเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนในการปลดปล่อยผนึกของเผ่าต้าหวัง จิวตี้เจ้าใช้วังหลินเพื่อล่อมหาชั้นฟ้าสวงจื้อมาที่นี่ ไม่เช่นนั้นเพียงแค่เจ้าสามคนคงไม่มีพลังพอในการบังคับให้ข้าต้องลองฝืนดูดซับพลังของบรรพชนเทพหรอก เจ้ายังใช้เหมิงเต้าเต้าเฟยข้าและวิญญาณที่ปิดผนึกเจ็ดสิบสองดวงข้าไม่เชื่อว่าพวกเจ้าทั้งหมดทำเรื่องเหล่านี้เพื่อเผ่าต้าหวังแม้นางจะเป็นลูกสาวเจ้าก็ตามและเจ้าสองคนต้าเฟยและวูเฟิงการที่เจ้าสองคนมาที่นี่จิวตี้ต้องสัญญาด้วยผลประโยชน์มหาศาลเอาไว้ เจ้ามาเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์เหตุผลที่เจ้ากำลังบอกความจริงกับข้าก็เพื่อให้ข้าตระหนักสถานการณ์ที่กำลังเจอพวกเจ้าต้องการให้ข้าร่วมมือทำบางอย่างมีเพียงสวงจื้อที่ไม่ได้อะไรและถูกจิวตี้และเผ่าต้าหวังใช้งาน สวงจื้อก็คิดหลังจากประสานร่างนางมองไม่ออกได้ยังไงจักรพรรดิเทพเราไม่ได้ต้องการสังหารเจ้า เจ้าแค่ต้องใช้พลังสายโลหิตของตัวเองเพื่อตัดการเปิดศีรษะบรรพชนเทพ เจ้ายังเป็นจักรพรรดิเทพ เจ้ายังเป็นมหาชั้นฟ้าหากเจ้าไม่ยอม อย่ากล่าวหาข้าที่สังหารเจ้าจากนั้นดึงพลังโลหิตของเจ้าเพื่อทำให้ทุกอย่างจบสิ้น จิวตี้พูดด้วยจิตสังหาร ส่วงจื้อหากเจ้าดูดซับดวงตาของบรรพชนเทพเข้าสู่ร่างกายมันจะย้อนคืนความผิดพลาดระหว่างการเกิดใหม่ของเจ้าได้และยังเพิ่มพลังอำนาจได้อีกมันยังทำให้เจ้าแยกร่างและประสานกันได้ทุกเมื่อแทนจะเผาผลาญพลังหยางของเจ้าเพื่อประคองสภาพนี้ วูเฟิงข้ายืนยันได้ว่าส่วนหูของบรรพชนเทพสามารถได้ยินเสียงเต่าและตามรอยกฎแห่งแผ่นดินเซียนดาราได้ข้าสัญญาว่าจะมอบให้เจ้า ประสานมันเข้ากับเต่าและเจ้าจะสามารถรู้แจ้งเต่าแห่งการต่อสู้อันสูงสุดเต่ายี่เกโรของบรรพชนเทพถือกำเนิดขึ้นจากมิติว่างตลอดหลายปีที่ผ่านมาแก่นแท้ของพลังงานได้รวมกันตรงจุดนั้น ข้าสัญญาว่าจะมอบมันให้เจ้า เพียงแค่มีมันวิญญาณและร่างกายเจ้าจะสามารถกลายเป็นหนึ่ง ข้าแค่ต้องการสมองของบรรพชนเทพมันเป็นประโยชน์มหาศาลกับข้าส่วนศีรษะบรรพชนเทพเราทุกคนจะแบ่งกันเท่ากัน เช่นนั้นเจ้าก็รู้เรื่องคำสาปที่บรรพชนเทพทิ้งเอาไว้ก่อนตายข้าได้ค้นคว้ามาหลายปีแล้วในที่สุดก็พบเบาะแสหนึ่งไม่นานมานี้ข้ามั่นใจว่าตำนานนั้นเป็นความจริงหากบรรพชนเทพตายใครที่พยายามทำลายร่างของเขาก็จะตายไปด้วย เว้นเสียแต่จะเป็นผู้สืบทอดที่มีสายโลหิตเดียวกัน ผู้สืบทอดสามารถใช้สายโลหิตของตัวเองเข้าต้านทานพลังของคำสาปได้ จนสายโลหิตนั้นถูกตัดขาด ต่อจากนั้นจะไม่มีสายโลหิตบรรพชนเทพอีกต่อไป และคำสาปก็จะถูกปลดปล่อยบรรพชนเทพตอนนี้เจ้าไม่มีทางเลือกต้องอดทนต่อคำสาป เจ้าจะไม่ตายแต่ตำแหน่งแปดสุดขั้วจะจบลงพร้อมกับรุ่นเจ้าทว่าบรรพชนเทพที่ตายมานานหลายปีและอำนาจยังคงปกคลุมไปทั่วเผ่าเทพแห่งนี้มันถึงเวลาเปลี่ยนแปลง หากเจ้าไม่ยอมเจ้าต้องตายแน่นอนถ้าไม่ใช่เพราะข้ากังวลเรื่องสถานการณ์ของเผ่าโบราณหลังจากเจ้าตายข้าคงไม่เสียเวลาถกเถียงกับเจ้าหรอกนะ จิวตี้เอ่ยว่าเลือกซะจักรพรรดิเทพก็คิดบนพื้นดินในดวงตาข้างขวาของศีรษะบรรพชนเทพ วังหลินมีแววตาเปล่งประกายซ่อนกลิ่นอายตัวเองเขาได้ยินทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้านนอก การเดินทางมาวังหลวงนี้เต็มไปด้วยสถานการณ์เปลี่ยนแปลงตัวเขาคาดเดาบางอย่างได้ก่อนจะมาที่นี่ บรรพชนกระทิงเขียวแห่งสำนักมหาวิญญาณบอกข้าว่าอีกสามร้อยปีให้กลับมาเพื่อไปชั้นบนสุดผู้ก่อตั้งสำนักมหาวิญญาณได้ทิ้งบางอย่างให้ข้า บรรพชนแห่งสำนักมหาวิญญาณอัจฉริยะของเผ่าต้าหวังหลังจากใช้ข้าเพื่อปลดปล่อยผนึกเขาทิ้งอะไรไว้ให้ข้ากัน เขาปรากฏตัวในแคว้นกระทิงสวรรค์ก่อตั้งสำนักมหาวิญญาณเพื่อรอข้าหรือข้าควรจะตายไปในแผนการนี้แต่หากเขาทำนายว่าข้าจะตายในวังทำไมถึงทิ้งบางอย่างไว้ในตำหนัก และรอถึงสามร้อยปีเจ้าหลอกใช้ข้าและวางแผนทุกอย่างก้าวคำนวณการมาถึงของข้าดังนั้นข้ายังคิดว่าเจ้าคาดคำนวณนิสัยข้าได้ข้าจะปล่อยเรื่องนี้ไปได้อย่างไร อยู่ๆก็เกิดพลังอันแข็งแกร่งขึ้นมา ตอนนี้จักรพรรดิเทพดูเหมือนตัดสินใจได้แล้วแขนขวายื่นเข้าหาพื้นดินและยกศีรษะบรรพชนเทพขึ้นมา โอเคเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ